วันนี้เราจะไปดูน้องเดวิลกันที่ร้านเจ๊หญิงนะ แต่ก็ก่อนจะไปผมขอแวะมาดูหาดบางแสนบ้านผมก่อนนะ เราต้องอนุรักษ์บ้านเรามั่งเขาเรียกว่าอุดหนุนการท่องเที่ยวบ้านเรานะเพื่อน ถึงเราจะไม่ได้แวะไปซื้ออะไรกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสภาพ แม่งเหมือนรถระเบิดอะไรเลยนะทุกคน ป้าแม่งเหยียบไปท้ายดีคงไม่งอ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะเพื่อนก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้องเดวิลกันที่ร้านเจ๊หญิงนะ แต่ก็ก่อนจะไปผมขอแวะมาดูหาดบางแสนบ้านผมก่อนนะ เราต้องอนุรักษ์บ้านเรามั่งเขาเรียกว่าอุดหนุนการท่องเที่ยวบ้านเรานะเพื่อน ถึงเราจะไม่ได้แวะไปซื้ออะไรกินเฮ้ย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 คือลือนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ดีนะ หรอวะ โห รถคนแน่น เอาเรื่องอยู่นะวันนี้บางแสน อย่างน้อยก็ใส่แมสทุกคนนะทุกคน ช่วงนี้ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะทุกคนอันตรายโควิด รถ เยอะจุงเบย น้ำมันผมแม่งมีฝั่งขีดเองเพื่อน ออกซ้ายไปเลย รถอย่างเยอะมัน คือใครที่มาเที่ยวหาดบางแสนบ้านผมก็แนะนำนะมันก็แบบมันเป็นริมชายทะเลที่ชิลๆดี หรือแต่สีน้ำมันเป็นแบบสีออกน้ำตาลนะถ้าทุกคนอยากเล่นน้ำทะเลใสผมแนะนำระยองเพื่อนๆระยองพัทยาเงี้ยโอ้โห ใสจัดแบบใสน่าเล่นนะ คือทุกคนก็จะทุกคนลองสังเกตป้ายทะเบียนรถแต่ละคันมานะมันจะเป็นป้ายกรุงเทพมหานครหมดเลยคือ คนชลบุรีโดยจริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยเที่ยวทะเลกันเท่าไหร่นะแปลกไหม เป็นคนที่แบบบ้านติดทะเลแต่ไม่เที่ยวทะเลเลย ผมคนเองก็ไม่เที่ยว คือนั่งเล่นได้แต่ไม่ลงทะเลอ่ะถ้าผมจะไปเล่นผมจะไปเล่นทะเลไกลบ้าน รอเลย โอเคก็จะประมาณนี้กันเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปดูน้องเดวิลก่อนเดี๋ยวเราไปตัดฉากตอนเจอน้องเดวิลเลยโอเคนะผมก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านเจ๊หญิงแล้วนะเพื่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราพาไปดู น้องเดวิลนะเดี๋ยวตอนนี้ให้ปักเปียกถ่ายมันเครื่องก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดู ว่าแบบว่าน้องเดวิลเป็นยังไงบ้างนะ ไปดูลูกชายหน่อยตอนไหนว่าลูกชายกู เฮ้ยเฮ้ย เย็ดเลย โคตรเอาไอ้รุ่น โอ้โหสภาพ แม่งเหมือนรถระเบิดอะไรเลยนะทุกคน ป้าแม่งเหยียบไปท้ายดีคงไม่งอ ตัว YS ปุ๊บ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  สตาร์ทติดไหมเนี่ย ป้ามันชนยังไงวะรถผมสตาร์ทมือไม่ได้เลย มันชนยังไงของมันวะเนี่ย สตาร์ทมือไม่ติด นี่นะทุกคน มือบงมือเบรกถอดออกไปแล้วนะเพราะว่ามันงอ โช้คหน้าก็ เป็นรอยถลอกหน่อย เห็นเขาบอกว่าให้ FC บอกให้ไปดูอันนี้อะไรนะโช้คอะ โช้คเป็นไรหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ โช้คถลอกหรือเปล่า ไม่โดนนะโช้คไม่โดนปลอดภัยอยู่ดีโช้คไม่โดน เด็ดเท่ ก็น่าจะทันน้ำไม่อาบนะทุกคนน่าจะทันนะ น่าจะทันประมาณ น้ำไม่อาบมันเดือนหน้าใช่ไหมน่าจะทันอยู่โอเคเราพาไปดูน้องเดวิลต่อ เฮ้ยดูน้องเดวิลที่ไหนถุย ดูน้องอันนี้น้องเปียก ช่างแม็กบอกว่ารอบนี้ให้ใส่ฝั่งคอแท้ครับ เขาบอกใส่เถอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เพราะว่าตั้งแต่เราขี่แม่งมายังไม่เคยใส่ฝั่งคอแท้เลยเหมือนเพราะว่าใส่ธรรมดาแม่งก็กินใส่ฝั่งคอแท้แม่งก็กิน แล้วฝั่งคอแท้แม่งแพงกว่าเท่าประมาณเท่านึงแต่ดีกว่าใช่ไหมพี่ดีกว่าเยอะเลย โอเค เจ๊ร่วนเดี๋ยวถ่ายมันเครื่องก่อนเดี๋ยวมา